คุณเคยคิดไหมว่าความรักและความลับบางครั้ง สามารถซ่อนความสยองไว้ใต้หลังคาเดียวกัน ลูกสะใภ้แต่งงานกับพ่อผัว และ10 วันต่อมาเธอค้นพบความลับที่ทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล บ้านที่เงียบสงัดกลายเป็นกับดักแห่งอดีต และสิ่งที่อยู่ใต้พื้นไม้ทำให้เธอแทบหยุดหายใจ คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่ทุกคนพยายามปกปิด ติดตามเรื่องราวทั้งหมด จนจบแล้วคุณจะต้องตกใจและลุ้นทุกวินาที ฝนโปรยบางเบาในยามเช้า กลิ่นดินชื้นลอยอ้อยอิ่งไปทั่วบ้านไม้เก่า เสียงรองเท้าแตะของหญิงสาวดังขึ้นบนพื้นไม้ เธอชื่อเมย์หญิงสาววัย 25 ที่เพิ่งแต่งงานได้เพียง10 วัน แต่ชายที่เธอแต่งด้วย ไม่ใช่คนที่ใครคาดคิด เขาคือสมพงษ์พ่อของสามีเก่าของเธอเอง ในคืนแต่งงาน เธอรู้สึกหนาวสั่นทั้งที่อยู่ใต้ผ้าห่ม สายตาของสมพงษ์เยือกเย็น เหมือนซ่อนบางสิ่งไว้หลังรอยยิ้ม เมย์พยายามไม่มองภาพถ่ายบนผนัง รูปของต้นอดีตสามี ที่ยืนยิ้มข้างพ่อของเขา ภาพนั้นดูเหมือนจะมองเธอกลับทุกครั้งที่เธอเดินผ่าน10 วันผ่านไป บ้านเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง สมพงษ์ออกไปทำสวนทุกเช้า ทิ้งให้เมย์อยู่คนเดียวในบ้านที่มีกลิ่นอับของไม้เก่าและความทรงจำ วันหนึ่ง เมย์ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างใต้พื้น เสียงเหมือนของตกกระทบเหล็ก เธอก้มลงมองลอดช่องไม้ เห็นเงาของกล่องเหล็กเก่า กล่องนั้นมีคราบสนิมและรอยนิ้วมือเปื้อนดิน หัวใจเธอเต้นแรง มือสั่นเมื่อค่อยๆเปิดช่องใต้พื้น กลิ่นเหล็กเก่าผสมกลิ่นอับของฝุ่นตีขึ้นมา ภายในกล่องมีจดหมาย พร้อมรูปถ่ายของเธอและต้นในวันแต่งงานเก่า แต่สิ่งที่ทำให้เธอหายใจไม่ออก คือจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของต้น ลงวันที่ก่อนเขาหายตัวไปเพียง1 วัน พ่อ ถ้าพ่อยังรักผมอยู่อย่าทำร้ายเธอ เมชะงัก ร่างสั่นเทา เสียงประตูด้านหลังเปิดออกอย่างช้าๆ สมพงษ์ยืนอยู่ตรงนั้น แววตาของเขาเปลี่ยนเป็นเย็นชาในทันที เธอไปเจออะไรเข้าเหรอเม เสียงทุ้มต่ำของเขาดังขึ้น เมกำกระดาษแน่นในมือ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เธอไม่รู้เลย ว่าความลับในบ้านหลังนี้ ยังมีมากกว่าสิ่งที่เธอได้อ่านในจดหมายใบเดียว หายตัวไปเพียง1 วัน เมอ่านซ้ำอีกครั้ง มือเย็นเฉียบจนแทบจับกระดาษไม่อยู่ คำในจดหมายพร่าเลือนด้วยคราบน้ำตาเก่า แต่ข้อความสุดท้ายยังชัดเจน ถ้าฉันหายไปอย่าไว้ใจพ่อ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เธอเงยหน้าขึ้น เห็นเงาของสมพงษ์ทอดยาวบนพื้นไม้ ชายแก่ในเสื้อผ้าเปื้อนดิน สายตาเย็นเฉียบของเขามีบางอย่างผิดปกติ เธอเปิดกล่องนั้นทำไม น้ำเสียงเรียบแต่กดดันจนรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหายไป เมถอยหลัง กระแทกกับโต๊ะไม้จนเสียงดังสะท้อนทั่วห้อง ต้นเขาเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะคำถามหลุดออกมาทั้งที่ลมหายใจติดขัด สมพงษ์ยิ้มมุมปาก แววตาเต็มไปด้วยความสงบที่ไม่อาจอ่านออก เขาไม่เคยจากไปไหนหรอกเม ประโยคนั้นเหมือนเสียงระเบิดในหัวเธอ ขนลุกซู่ทั่วร่าง เธอมองไปรอบบ้านอย่างหวาดกลัว สายตาสะดุดเข้ากับพื้นไม้ที่เปียกชื้นบริเวณมุมห้อง กลิ่นคาวบางอย่างโชยมา ผสมกับกลิ่นดินเปียกที่เธอเคยคิดว่าเป็นกลิ่นจากสวน สมพงษ์เดินช้าๆเข้ามาใกล้ เขายังอยู่กับเราที่นี่ในบ้านนี้ เสียงหัวเราะต่ำของเขาดังก้อง เมหันไปทางพื้นไม้ตรงนั้น หัวใจเต้นแรงราวจะระเบิด เพราะตรงรอยแตกของพื้น มีบางสิ่งโผล่ขึ้นมาเล็กน้อย มันคือกระดูกนิ้วมือคน เมถอยหลังอย่างช้าๆ มือยังคงกำกระดาษแน่นจนปลายนิ้วซีด สมพงษ์เดินเข้ามาใกล้ เสียงพื้นไม้ลั่นเอียดดังในทุกย่างก้าว เธอได้กลิ่นเหงื่อผสมกลิ่นดินเปียกจากร่างเขา กลิ่นนั้นทำให้เธอรู้สึกคลื่นไส้ พอ หมายความว่าอะไร เสียงของเธอสั่น คำถามแทบหลุดออกมาเป็นเสียงกระซิบ สมพงษ์หัวเราะในลำคอ แววตาเขาไม่ใช่ของคนที่เศร้า แต่เป็นของคนที่ภาคภูมิใจในบางสิ่งที่น่ากลัว ต้นไม่เข้าใจเรื่องของผู้ใหญ่หรอก เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงนิ่ง เขาอยากพาเธอหนีไปแต่ฉันไม่ยอม เมรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ร่างกายเย็นเฉียบราวกับเลือดหยุดไหล เธอหันไปมองพื้นไม้ตรงมุมห้องอีกครั้ง รอยแตกที่เห็นเมื่อครู่กว้างขึ้น เหมือนมีบางสิ่งขยับอยู่ข้างใต้ เสียงแกรกเบาๆดังขึ้น เธอถอยหลังชนกำแพง สายตาไม่ละจากพื้น รอยแตกนั้นเผยให้เห็นสีเทาของกระดูกที่โผล่ขึ้นมาอีกนิด เขาอยู่ตรงนั้นเหรอ เสียงของเมเบาจนแทบไม่ออกเสียง สมพงษ์เงียบ ยกมือขึ้นแตะโต๊ะไม้ นิ้วของเขาเคาะเบาๆเป็นจังหวะ อย่ากลัวเลยเม เขาพูดด้วยเสียงราบเรียบ ฉันแค่ต้องการให้เขาอยู่กับเราตลอดไป เธอหอบหายใจแรง มองไปทางหน้าต่าง ฝนเริ่มตกหนัก สายฟ้าแลบสว่างว่าเผยให้เห็นรอยเปื้อนสีดำใต้พื้น มันไม่ใช่ดิน แต่เป็นคราบเลือดที่แห้งกรังมานาน เสียงฝีเท้าของสมพงษ์เข้าใกล้ เธอหยิบกล่องเหล็กขึ้นมากอดแน่น แล้ววิ่งไปทางประตู แต่ลูกบิดไม่ขยับ เหมือนมีใครล็อกจากด้านนอกไว้ ที่นี่คือบ้านของเราเม สมพงษ์พูดช้าๆ เสียงเขาเหมือนคำสาปที่สะกดหัวใจให้หยุดนิ่ง และในจังหวะนั้นเอง เสียงใต้พื้นกลับดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังชัด เหมือนเสียงเล็บที่ขูดไม้ จากข้างล่าง เมชะงัก หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงในหูของตัวเอง เธอแนบหูลงใกล้พื้นไม้ เสียงนั้นยังคงดังอยู่ แผ่วเบาแต่สม่ำเสมอ ขูดขูดขูด เธอเงยหน้าขึ้น สมพงษ์ยืนอยู่ตรงหน้า รอยยิ้มของเขาไม่เหลือความอบอุ่นอีกต่อไป มันคือรอยยิ้มของคนที่มีความสุขกับความหวาดกลัวของผู้อื่น เธอได้ยินไหมเม เสียงเขาแผ่วแต่ชัด ต้นยังไม่ไปไหนเลยเขายังอยากอยู่กับเธอ เมส่ายหน้า น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอถอยจนหลังชนกำแพง ความเย็นจากผนังไม้แผ่ซ่านเข้าสู่กระดูก กลิ่นเลือดเก่าผสมกลิ่นเหล็กจากกล่องยังติดอยู่ที่มือ สมพงษ์ค่อยๆก้มลง นิ้วของเขาแตะพื้นไม้ตรงรอยแตก อยากเจอเขาไหม คำถามนั้นเหมือนกระซิบจากนรก เธอสั่นศีรษะ แต่สายตาไม่อาจละไปจากจุดนั้น เสียงใต้พื้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม ไม้บางแผ่นเริ่มยกตัวขึ้นเล็กน้อย ฝุ่นปลิวฟุ้งในอากาศ เมกรีดร้อง รีบคว้าแจกันบนโต๊ะฟาดใส่เขา เสียงแตกดังลั่น สมพงษ์เซไปข้างหลัง เลือดซึมจากข้างขมับแต่เขายังหัวเราะ หนีไม่พ้นหรอกเม เสียงของเขาแหบพร่า เพราะเขาอยู่กับฉัน อยู่ในตัวฉัน สายฟ้าฟาดอีกครั้ง แสงสว่างแวบหนึ่งเผยให้เห็นบางสิ่งที่เคลื่อนไหวใต้พื้นไม้ บางสิ่งที่เหมือนแขนคน แต่ผิวซีดขาวจนเกือบโปร่งใส เมร้องให้สะอึกสะอื้น เธอหันหลังพยายามทุบประตูอีกครั้ง จนกระทั่งไม้บานนั้นแตกออก เสียงฝนกระหน่ำเข้ามา แต่ก่อนที่เธอจะก้าวออกไป มือหยาบเย็นเฉียบของสมพงษ์คว้าแขนเธอไว้แน่นจากด้านหลัง และเสียงขูดไม้ใต้พื้น กลับดังขึ้นอย่างบ้าคลั่งเมดิ้นสุดแรง เล็บของเธอข่วนแขนของสมพงษ์จนเลือดไหล แต่เขากลับหัวเราะเสียงดัง เสียงหัวเราะนั้นปนกับเสียงฝนและเสียงขูดไม้ กลายเป็นเสียงสยองที่สะท้อนอยู่ทั่วบ้าน อย่าหนีเลยเม เขากระซิบข้างหู เขารออยู่แล้ว เธอกรีดร้อง กระแทกศอกใส่ชายโครงของเขา สมพงษ์ปล่อยมือ เธอวิ่งพรวดออกไปนอกบ้าน ฝนเย็นเฉียบสาดเข้าหน้า สายลมแรงจนเกือบพัดเธอล้ม แต่เสียงขูดไม้ยังตามมาจากข้างหลัง เหมือนดังออกมาจากตัวบ้านเอง เมหันกลับไปมอง หน้าต่างทุกบานเปิดอ้า ผ้าม่านปลิวไปมา และในแสงฟ้าแลบ เธอเห็นเงาเธอกับสมพงษ์ยืนอยู่ในห้องรับแขก แต่เงาของสมพงษ์ไม่เหมือนคน มันยาวบิดเบี้ยว และเคลื่อนไหวได้แม้เจ้าของจะยืนนิ่ง เธอถอยหลัง น้ำตาไหลไม่หยุด เสียงหัวใจเต้นแรงจนแทบกลบเสียงฝน จู่ๆก็มีเสียงแหลมสูงดังขึ้นจากในบ้าน เหมือนเสียงคนกรีดร้องผสมเสียงเล็บที่ขูดไม้ เมยกมือปิดหู แต่เสียงนั้นยังดังอยู่ในหัว เสียงร้องนั้นคือเสียงของต้น เสียงที่เธอจำได้แม่น เธอทรุดลงกับพื้นเปียก ร้องไห้สะอึกสะอื้น ในขณะที่ประตูบ้านค่อยๆปิดลงเองอย่างช้าๆ กลอนเหล็กล็อกแน่นโดยไม่มีใครแตะ เสียงหัวเราะของสมพงษ์ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้แผ่วเบา แต่ชัดเจนราวกับอยู่ข้างหูเธอ เธอหนีไม่พ้นหรอกเม เพราะตอนนี้เขาอยู่ในตัวเธอแล้ว เมดิ้นสุดแรง เล็บของเธอข่วนแขนของสมพงษ์จนเลือดซึม แต่เขายังคงหัวเราะ เสียงหัวเราะปนกับเสียงฝนและเสียงขูดไม้ เหมือนโลกทั้งใบกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น สมพงษ์โน้มตัวเข้ามาใกล้ แววตาเขาเย็นเยือก เธอคิดว่าหนีได้หรือเม เสียงเขาแผ่วราวกับกระซิบจากนรก เมถอยหลังชนกำแพง น้ำตาไหลริน มือยังคงกอดกล่องเหล็กแน่น แต่สายตาไม่อาจละจากรอยแตกใต้พื้นไม้ เสียงขูดไม้ดังชัดขึ้น ไม้บางแผ่นยกสูงพอให้เห็น แขนซีดขาวเล็กน้อยยื่นออกมา นิ้วเล็กๆขยับเหมือนเรียกหาเธอ เมกรีดร้อง พยายามดึงตัวเองออกจากการจับของสมพงษ์ ฝนตกกระหน่ำเข้ามาในบ้าน ลมพัดแรงจนผมและเสื้อผ้าเธอเปียกชุ่ม สมพงษ์ยิ้มราวกับเห็นความกลัวของเธอเป็นของเล่น เขาอยู่กับฉัน แต่ตอนนี้เขาก็อยากอยู่กับเธอด้วย เขาพูดพร้อมชี้ไปยังรอยแตกใต้พื้น เมหันไปมองอีกครั้ง แขนซีดขาวเคลื่อนไหวช้า เล็บจิกพื้นไม้ และเสียงลมหายใจแผ่วเบาเหมือนคนกำลังร้องไห้ เธอก้าวถอยหลัง แต่ประตูบ้านปิดลงเอง ล็อกแน่น ไม่มีทางออก และเสียงขูดไม้ใต้พื้น ยังดังอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับเสียงกระซิบเรียกชื่อเธอจากความมืด เมก้าวถอยหลังไม่หยุด น้ำตาไหลรินจนใบหน้าเปียกชุ่ม เธอได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วเบา และเสียงกระซิบที่เรียกชื่อเธออย่างเจ็บปวดจากใต้พื้นไม้ สมพงษ์เดินเข้ามาใกล้ มือหยาบจับข้อมือเธอแน่น แววตาของเขาเย็นเยือก เหมือนจ้องทะลุเข้าไปในความกลัวของเธอ เธอเห็นไหมเม เขากระซิบ เขายังอยู่กับเรา อยู่กับเธอด้วย เมมองรอยแตกใต้พื้นอีกครั้ง แขนซีดขาวค่อยๆยื่นสูงขึ้น เล็บจิกไม้จนเกิดรอยลึก และหัวเล็กๆของใครบางคนโผล่ออกมา ผมเปียกชื้นติดใบหน้า ตาเบิกกว้างมองเธอด้วยความหวาดกลัว เมทรุดลงกับพื้น กล่องเหล็กตกลงใกล้ตัว เสียงขูดไม้ดังขึ้นอีกครั้ง แรงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนพยายามบอกบางสิ่ง สมพงษ์โน้มตัวลง น้ำเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยความหมาย ตอนนี้ เธอไม่สามารถหนีไปไหนได้แล้ว เมรู้สึกว่าหัวใจหยุดเต้น ร่างกายเย็นเฉียบ และเสียงใต้พื้นไม้ กลับดังขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะแผ่วเบา ของใครบางคนที่เธอเคยรัก ความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้กำลังเผยออกมาอย่างช้าๆ เมหายใจไม่ออก สายตาไม่อาจละจากแขนซีดขาวที่โผล่ออกมาจากใต้พื้นไม้ มันเหมือนมีชีวิต นิ้วเล็กขยับไปมาอย่างหวาดกลัว ราวกับพยายามส่งสัญญาณให้เธอเข้าใจบางสิ่ง สมพงษ์ยืนใกล้ มือหยาบแตะไหล่เธอ เธอเข้าใจแล้วใช่ไหมเม น้ำเสียงเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น เขาไม่เคยไปไหนจริงๆ เมสั่นศีรษะ น้ำตาไหลรินเป็นสาย หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด กล่องเหล็กที่เธอกอดแน่นอยู่สั่นเล็กน้อย และในนั้นมีเสียงซุบซิบเหมือนคนกำลังพูดอยู่ เสียงใต้พื้นไม้ดังแรงขึ้น ไม้บางแผ่นสั่นจนฝุ่นปลิวฟุ้ง เธอเห็นมากกว่านั้น เงาของใบหน้าที่คุ้นเคย ปรากฏขึ้นชัดเจน เหมือนร่างนั้นกำลังพยายามดึงเธอลงไปด้วย สมพงษ์ยิ้มเย็น ตอนนี้เธออยู่กับเขาแล้วเม เขากระซิบ และไม่มีใครจะช่วยเธอได้ เมก้าวถอยหลัง แต่ประตูบ้านถูกล็อกแน่น สายฝนสาดเข้ามาแรงขึ้น กลิ่นเหล็กและดินเปียกผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก แขนใต้พื้นไม้ค่อยๆยื่นสูง เล็บจิกไม้ดังกรอบ เสียงลมหายใจสั่นพร่า และสายตานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทรงจำ เมรู้ทันทีว่า ความลับที่ถูกฝังไว้ใต้พื้นไม้ ไม่เพียงแค่เกี่ยวกับต้น แต่เกี่ยวข้องกับชีวิตเธอเองเมถอยหลังไม่หยุด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด สายตาไม่อาจละจากรอยแตกใต้พื้นไม้ แขนซีดขาวค่อยๆโผล่สูงขึ้น พร้อมเสียงคร่ำครวญแผ่วเบา สมพงษ์ยิ้มมุมปาก แววตาเย็นชาเต็มไปด้วยความสุขที่น่ากลัว เธอเห็นแล้วใช่ไหมเม เขากระซิบ เขาอยู่กับเรา และตอนนี้อยู่กับเธอด้วย เมพยายามดิ้นสุดแรง แต่แรงจับของสมพงษ์แน่นเหมือนโซ่เหนียวหนึบ เสียงขูดไม้ใต้พื้นดังขึ้นสม่ำเสมอ ฝุ่นและกลิ่นเหล็กกระจายเต็มอากาศ แขนขาวซีดค่อยๆดึงร่างขึ้น เผยใบหน้าของต้น ดวงตากว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เมตะลึง น้ำตาไหลพราก เธอรู้ทันทีว่า ต้นไม่ได้หายไปไหน และความลับที่สมพงษ์ปกปิด เป็นสิ่งที่ทำให้บ้านนี้กลายเป็นคุกของเธอ เสียงลมหายใจของต้นผสมกับเสียงหัวเราะของสมพงษ์ทำให้เมรู้สึกสยองจนแทบขาดใจ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนถูกดูดเข้าไปในความมืด และในตอนนั้นเอง เมรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมยืนตัวแข็ง สายตาไม่อาจละจากใบหน้าซีดขาวของต้น ร่างนั้นพยายามดึงขึ้นมา เหมือนเรียกเธอให้เข้าไปใกล้ สมพงษ์ก้าวเข้ามาใกล้ มือหยาบจับข้อมือเธอแน่น น้ำเสียงเย็นเยือก ตอนนี้เธอเป็นของเราแล้วเม เมสะดุ้ง ทุกอย่างรอบตัวเหมือนเงียบสงัด ยกเว้นเสียงขูดไม้และเสียงลมหายใจแผ่วเบา หัวใจเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะระเบิด แขนใต้พื้นไม้ขยับสูงขึ้นอีก นิ้วจิกไม้ดังกรอบ ใบหน้าของต้นปรากฏชัดเจน เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเจ็บปวด เมพยายามดึงตัวเองถอยหลัง แต่กำแพงและประตูบ้านปิดล็อกแน่น สมพงษ์ยิ้มราวกับเห็นความหวาดกลัวของเธอเป็นของเล่น ไม่มีทางหนีหรอกเมย์เขากระซิบ เพราะทุกสิ่งในบ้านนี้ ผูกพันเธอเข้ากับความลับและอดีตที่น่ากลัวที่สุดแล้ว เมย์ร้องไห้สะอึกสะอื้น สายฝนกระหน่ำเข้ามาแรง แต่เสียงขูดไม้ใต้พื้น กลับดังชัดและรุนแรงขึ้น และในความมืดนั้น เธอรู้สึกได้ว่า บางสิ่งกำลังคืบคลานเข้ามาหาเธอ พร้อมกับความจริงที่รอให้เธอเผชิญหน้าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมย์ก้มตัวลง พยายามคว้ากล่องเหล็กแน่นไว้ แต่แรงดึงจากใต้พื้นไม้ทำให้เธอเสียหลัก หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เสียงขูดไม้ดังชัดขึ้น แขนซีดขาวค่อยๆดึงร่างของต้นขึ้นสูง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวาดกลัว เมย์มองแล้วน้ำตาไหลพราก เธอไม่สามารถเชื่อสิ่งที่เห็น สมพงษ์ก้าวเข้ามาใกล้ แววตาเขาเย็นเยือก เธอเห็นแล้วใช่ไหมเมย์น้ำเสียงเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความหมาย เขาอยู่กับเรา และตอนนี้อยู่กับเธอด้วย เมย์พยายามดิ้น แต่กำแพงและประตูบ้านล็อกแน่น ฝนสาดเข้ามาแรง ลมพัดแรงจนผมและเสื้อผ้าเธอเปียกชุ่ม แขนใต้พื้นไม้ขยับอีกครั้ง ใบหน้าของต้นเริ่มชัดเจนมากขึ้น เมย์สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวด และความทุกข์ที่เขาต้องเผชิญ เธอร้องไห้สะอึกสะอื้น รู้ว่าไม่สามารถหนีจากความจริงนี้ได้ สมพงษ์ยิ้มเย็น ทุกสิ่งในบ้านหลังนี้ ผูกพันเธอเข้ากับความลับที่น่ากลัวที่สุด เสียงหัวเราะของเขาและเสียงขูดไม้ใต้พื้นผสมกัน กลายเป็นฝันร้ายที่เมย์ไม่อาจหลุดพ้น สายตาของเธอต้องเผชิญหน้ากับความจริง ที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ และจะตามเธอไปทุกที่เมย์ถอยหลังช้าๆ ร่างสั่นสะท้านไปทั้งตัว สายตาไม่อาจละจากรอยแตกใต้พื้นไม้ แขนซีดขาวค่อยๆยื่นสูง นิ้วเล็กๆจิกไม้แน่น เสียงขูดไม้ดังราวกับเตือน ใบหน้าของต้นปรากฏชัดขึ้น ตากว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เมย์รู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัดจนแทบหยุดเต้น สมพงษ์ก้าวเข้ามาใกล้ มือหยาบจับข้อมือเธอแน่น น้ำเสียงเขาเย็นเยือก เธอหนีไม่พ้นแล้วเมย์ เมย์พยายามดิ้นสุดแรง แต่ประตูบ้านและกำแพงปิดล็อกแน่น ฝนกระหน่ำเข้ามาแรง ลมพัดจนผมและเสื้อผ้าเปียกชุ่ม เสียงหัวเราะของสมพงษ์ผสมกับเสียงขูดไม้ สร้างความสยองจนแทบขาดใจ แขนซีดขาวขยับขึ้นอีกครั้ง ร่างของต้นเผยให้เห็นมากขึ้น เมย์ทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพราก เธอรู้ทันที ความลับที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นไม้ ไม่ใช่เพียงอดีตของต้น แต่เกี่ยวพันกับชีวิตของเธอเอง ทุกการกระทำของสมพงษ์ล้วนเป็นกับดักที่ทำให้เธอต้องติดอยู่กับความสยองนี้ และในวินาทีนั้น เมรู้ว่าเธอไม่มีทางหนีไปไหนอีกเมทรุดลงกับพื้น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด น้ำตาไหลพราก แต่สายตาไม่อาจละจากรอยแตกใต้พื้นไม้ แขนซีดขาวค่อยๆดึงร่างของต้นขึ้นสูง ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัว เสียงขูดไม้ดังรัวขึ้น เหมือนพยายามเตือนหรือขอความช่วยเหลือ สมพงษ์ยืนใกล้ มือหยาบจับข้อมือเธอแน่น แววตาเย็นยะเยือก เธอเข้าใจแล้วใช่ไหมเม น้ำเสียงเขาแผ่วแต่หนักแน่น เขาอยู่กับเราและตอนนี้ก็อยู่กับเธอแล้ว เมดิ้นสุดแรง พยายามลุกขึ้นแต่ถูกแรงจับของสมพงษ์ดึงกลับ ฝนและลมพัดแรงจนทุกอย่างเปียกชุ่ม เสียงหัวเราะของสมพงษ์และเสียงขูดไม้ใต้พื้นผสมกัน กลายเป็นฝันร้ายที่เธอไม่อาจหลุดพ้น แขนใต้พื้นไม้ขยับอีกครั้ง ร่างของต้นเผยให้เห็นชัด ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความทุกข์ เมร้องไห้สะอึกสะอื้น รู้ว่าเธอไม่สามารถหนีจากความจริงนี้ได้ สมพงษ์กระซิบข้างหู ทุกสิ่งในบ้านหลังนี้ ผูกพันเธอเข้ากับความลับที่น่ากลัวที่สุด และไม่มีทางหลุดพ้นจากมันอีกแล้ว เมกลืนน้ำลาย ร่างสั่นสะท้าน และเธอรู้ทันที ความสยองที่เกิดขึ้นใต้พื้นไม้ จะตามเธอไปทุกที่ ทุกเวลา ไม่มีวันจบสิ้นเมก้มลงมองรอยแตกใต้พื้นไม้ แขนซีดขาวของต้นยื่นสูงขึ้นอีกครั้ง นิ้วเล็กๆขยับไปมา ราวกับเรียกให้เธอเข้าไปใกล้ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เสียงขูดไม้ใต้พื้นดังขึ้นสม่ำเสมอ ทุกครั้งที่ไม้สั่นฝุ่นและกลิ่นเหล็กฟุ้งเข้าจมูกทำให้เธอแทบขาดใจ สมพงษ์ยืนใกล้ รอยยิ้มเย็นชาไม่ละลาย เธอเห็นแล้วใช่ไหมเม น้ำเสียงเขาเรียบแต่เต็มไปด้วยความหมาย เขาอยู่กับเรา และตอนนี้อยู่กับเธอด้วย เมพยายามดิ้นสุดแรง แต่กำแพงและประตูล็อกแน่น แรงฝนและลมพัดแรงจนทุกอย่างเปียกชุ่ม เสียงหัวเราะของสมพงษ์ผสมกับเสียงขูดไม้ใต้พื้นทำให้ความหวาดกลัวทวีคูณ แขนขาวซีดขยับสูงขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าของต้นปรากฏชัด ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความทุกข์ เมร้องไห้สะอึกสะอื้น รู้ว่าเธอไม่มีทางหนีจากความจริงนี้ สมพงษ์กระซิบข้างหู ทุกสิ่งในบ้านหลังนี้ ผูกพันเธอเข้ากับความลับที่น่ากลัวที่สุด และไม่มีวันหลุดพ้นจากมัน เมสั่นสถาน รู้ทันทีว่าความสยองใต้พื้นไม้ จะตามเธอไปทุกที่ทุกเวลา และชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมย์ก้มตัวลง มองรอยแตกใต้พื้นไม้ แขนซีดขาวของต้นขยับขึ้นสูง นิ้วเล็กๆจิกไม้แน่น ราวกับพยายามดึงเธอเข้าไปใกล้ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก เสียงขูดไม้ดังรัวสม่ำเสมอ ฝุ่นและกลิ่นเหล็กผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก สมพงษ์ยืนใกล้ มือหยาบยังจับข้อมือเธอแน่น น้ำเสียงเขาเย็นเยือก เธอหนีไม่พ้นเมย์เพราะเขาอยู่กับเรา และตอนนี้ก็อยู่กับเธอแล้ว เมย์ดิ้นสุดแรง แต่ประตูบ้านและกำแพงล็อกแน่น แรงฝนและลมพัดแรง ทุกอย่างรอบตัวเปียกชุ่ม เสียงหัวเราะของสมพงษ์ผสมกับเสียงขูดไม้ทำให้ความหวาดกลัวทวีคูณ แขนซีดขาวขยับสูงขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าของต้นเผยชัดเจน ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความทุกข์ เมย์ทรุดลงกับพื้น ร้องไห้สะอึกสะอื้น รู้ว่าเธอไม่สามารถหนีจากความจริงนี้ได้ สมพงษ์กระซิบข้างหู ทุกสิ่งในบ้านหลังนี้ ผูกพันเธอเข้ากับความลับที่น่ากลัวที่สุด และไม่มีวันหลุดพ้นจากมัน เมย์สะอึกสะอื้น รู้ทันที ความสยองใต้พื้นไม้ จะตามเธอไปทุกที่ ทุกเวลา ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้เมย์ค่อยๆลุกขึ้น มือยังสั่นสะท้าน สายตาไม่อาจละจากรอยแตกใต้พื้นไม้ แขนซีดขาวของต้นค่อยๆโผล่ออกมาอีกครั้ง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเจ็บปวด เสียงขูดไม้ดังรัวสม่ำเสมอ ฝุ่นและกลิ่นเหล็กฟุ้งเข้าจมูก หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด ร่างกายเย็นเฉียบจากความกลัว สมพงษ์ก้าวเข้ามาใกล้ มือหยาบจับข้อมือเธอแน่น น้ำเสียงเย็นเยือก เธอหนีไม่พ้นแล้วเมย์เขาอยู่กับเราและตอนนี้อยู่กับเธอด้วย เมย์ดิ้นสุดแรง แต่ประตูบ้านและกำแพงล็อกแน่น ฝนสาดและลมพัดแรง ทุกอย่างรอบตัวเปียกชุ่ม เสียงหัวเราะของสมพงษ์ผสมกับเสียงขูดไม้ใต้พื้น สร้างความหวาดกลัวจนแทบขาดใจ แขนซีดขาวยื่นสูงขึ้นอีกครั้ง ร่างของต้นเผยให้เห็นชัดเจน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความทุกข์ เมย์ทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลพราก รู้ทันทีว่าเธอไม่สามารถหนีจากความจริงนี้ได้ สมพงษ์กระซิบข้างหู ทุกสิ่งในบ้านหลังนี้ ผูกพันเธอเข้ากับความลับที่น่ากลัวที่สุด และไม่มีทางหลุดพ้นจากมันอีกแล้ว เมสั่นสถาน หัวใจแทบหยุดเต้น เธอรู้ว่าความสยองใต้พื้นไม้ จะตามเธอไปทุกที่ และชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกก้าวทุกลมหายใจ ความลับนี้จะติดตามเธอตลอดไปเมย์ทรุดลงกับพื้น ร่างกายสั่นสะท้าน น้ำตาไหลพราก สายตายังคงจับจ้องไปที่แขนซีดขาวใต้พื้นไม้ ต้นค่อยๆโผล่ขึ้นสูง ดวงตาของเขากว้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความเจ็บปวด เสียงขูดไม้ดังสม่ำเสมอ เหมือนพยายามเตือนเธอหรือเรียกให้เธอเข้าไปใกล้ สมพงษ์ยืนใกล้ มือหยาบยังจับข้อมือเธอแน่น น้ำเสียงเขาเย็นเยือก เธอหนีไม่พ้นเมย์เขาอยู่กับเรา และตอนนี้ก็อยู่กับเธอด้วย เมย์พยายามดิ้นสุดแรง แต่กำแพงและประตูล็อกแน่น ฝนและลมพัดแรงจนร่างเปียกชุ่ม เสียงหัวเราะของสมพงษ์ผสมกับเสียงขูดไม้ สร้างความหวาดกลัวจนแทบขาดใจ แขนซีดขาวค่อยๆยื่นสูงขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าของต้นปรากฏชัด เต็มไปด้วยความหวาดกลัวความทุกข์และความสิ้นหวัง เมย์ร้องไห้สะอึกสะอื้น รู้ทันทีว่าเธอไม่สามารถหนีจากความจริงนี้ได้ สมพงษ์กระซิบข้างหู ทุกสิ่งในบ้านหลังนี้ ผูกพันเธอเข้ากับความลับที่น่ากลัวที่สุด และเธอจะไม่มีวันหลุดพ้นจากมันอีกแล้ว เมสั่นสถาน รู้สึกถึงความมืดที่คืบคลานเข้ามา และเธอรู้ทันที ความสยองใต้พื้นไม้ จะติดตามเธอไปทุกที่ ทุกเวลา ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมลุกขึ้นยืนตัวสั่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด น้ำตายังคงไหลพราก สายตาไม่อาจละจากแขนซีดขาวใต้พื้นไม้ ต้นค่อยๆดึงตัวขึ้นสูง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความทุกข์ เสียงขูดไม้ดังสม่ำเสมอ ราวกับกำลังเรียกเธอเข้าไปใกล้ สมพงษ์ยืนใกล้ มือหยาบจับข้อมือเธอแน่น น้ำเสียงเย็นเยือก เธอหนีไม่พ้นเมย์เขาอยู่กับเรา และตอนนี้ก็อยู่กับเธอด้วย เมย์พยายามดิ้นสุดแรง แต่ประตูและกำแพงล็อกแน่น ฝนและลมพัดแรงจนร่างเปียกชุ่ม เสียงหัวเราะของสมพงษ์ผสมกับเสียงขูดไม้ สร้างความหวาดกลัวจนแทบขาดใจ แขนซีดขาวขยับสูงขึ้นอีกครั้ง ร่างของต้นเผยให้เห็นชัดเจน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวความทุกข์และความสิ้นหวัง เมย์ร้องไห้สะอึกสะอื้น รู้ทันทีว่าเธอไม่สามารถหนีจากความจริงนี้ได้ สมพงษ์กระซิบข้างหู ทุกสิ่งในบ้านหลังนี้ ผูกพันเธอเข้ากับความลับที่น่ากลัวที่สุด และเธอจะไม่มีวันหลุดพ้นจากมันอีกแล้ว เมสั่นสถาน รู้สึกถึงความมืดที่คืบคลานเข้ามา และเธอรู้ทันที ความสยองใต้พื้นไม้ จะติดตามเธอไปทุกที่ ทุกเวลา ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอไม่สามารถหนีหรือหันหลังกลับได้ ทุกสิ่งในบ้านหลังนี้ กลายเป็นกับดักนิรันดร์ที่ผูกพันเธอกับความลับและอดีตที่น่าสยอง